สวัสดีครับก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับอยู่กันในเกมPokemon Steam นะครับก็สำหรับคลิปนี้มาลุยกันต่อนะครับไอ Deserve ในส่วนของซีซั่นใหม่ครับก่อนจะเล่นก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะแล้วก็ติดตามข่าวสารต่างๆได้นะครับผ่านแฟนเพจ Pokemon Steam ได้เลยนะครับก็เริ่มต้นนะครับของอีกวันหนึ่งก็นั่นแหละทำ quest ทำอะไรกันไปก่อนนะฮะ นี่นั่นนะครับ ที่สามารถที่จะรับไอเทมได้ นี่ครับมีเพชรมีอะไรแจกตรงนี้เยอะนะครับ ไล่ทำไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็เป้าหมายก็สัก 200,000 ละกันวันละแสนวันละแสนเนาะ วันละแสนเลเวล50ละกัน คือจะบอกก่อนว่าผมสามารถอัปเกรดพลังได้มากกว่านี้แล้วก็เลเวลมากกว่านี้ด้วยนะแต่ผมแค่จะกักไอเทมไว้เฉยนะครับตอนนี้ coin มันมีน้อยนะฮะ ยังไม่อยากซื้อแต่จริงๆเราก็ซื้อของอัปเกรดได้นะครับ เพราะตัวละครเรามันครบตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วไงอ่ะจัดไปครับขอสักหน่อยนึง คือตัวละครของเรามันครบแล้วนะครับ คือมันมีเล่นครบตำแหน่งแล้วมันก็เป็นตัวที่ดีด้วยนะฮะที่ได้มาเนาะรับไปเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเคลียร์บลาบลาก่อนแล้วกันก็เดี๋ยวสุ่มวงลงวงล้อเล่นกันด้วยนะครับ นิดๆหน่อยๆนะมา อะไรที่มันเป็นมินิเกมก็เล่นไป เดี๋ยวจะได้อะไรบ้าง ไม่เคยได้เลยเพชรเยอะๆเนี่ยอย่างมากก็50-60อ่ะโอเค ก็ทำ Adventure Quest กันครับพวก Quest รายวันนะ ก็ภารกิจแรกกดตัวก่อนเลยแล้วกัน Master อ่ะอันนี้ต่อเลยครับเรียบร้อยเสร็จแล้วนะฮะ 5,000 นะครับ 5,000 เพชรนะครับในการจบ นะครับในแต่ละวันนะถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะต่อมาแล้วก็ไล่ฟาร์มด่านไปเรื่อยๆก่อนนะครับ มันจะมีผลต่อการอัพ rank นะครับหมายถึงเปลี่ยนสี เพราะว่าการอัพ potential นะครับจะต้องการระดับสีม่วงนะ ถ้าผมไม่ได้ระดับสีม่วงเนี่ยผมไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มาครับ ผมยังไม่มีระบบกวาดล้าง auto เลยเนี่ย จำไม่ได้เลเวลไหนผมลืมละ อ่ะโอเค นี่เหมือนเล่นแมลงอยู่สองเล่นมาไม่ใช่ไหมเลย เป็นมังกรปะ ตัวนี้เนาะ น่าจะเป็นมังกรอ่ะรับไอเทมไปนะครับเล่นได้เนี่ยเล่นได้เล่นไปเรื่อยนะครับ อ่ะเราก็ค่อยลงของเราไปนะครับตรงนี้ จัดไปครับตรงนี้ ต้องมีสีชมพูครับ ไอ้ด่านพวกนี้มันเล่นได้อยู่แล้วครับมันไม่ได้ซีเรียสอะไรผ่านก็ผ่านแบบสบายๆนะครับ เล่นไปเรื่อยๆด่านนี้ก็จะเป็นพวก อัปเกรดต่างๆ มาสู้ไปก็ให้มันสู้มันไปเรื่อยๆครับไม่มีอะไรมาก สามารถพูดคุยอะไรกันได้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอก เทคนิคดีๆแลกเปลี่ยนกันก็ได้นะครับตรงนี้ ไป อ่ะต่อครับ ตอนนี้ตีที่ตัวที่ตีแรงที่สุดในทีมผมคือรีตาดอนนะตีธรรมดาก็200,000ถ้าไม่ตายเนี่ยประมาณ 6-7 แสนเลยนะถือว่าแรงที่สุดในทีมแล้ว วันนี้เปลี่ยนร่างสไตล์เป็นอัสซัมด้วยนะ เล่นไปก่อนครับเรื่อยๆมา แต่ระดับยากก็เล่นไปแล้วครับค่อยๆเก็บแต้มไป ส่งมอนไปผจญภัยด้วยนะครับหาของหาอะไร อันนี้เป็นแท่งผลึกนะครับเอาไว้อัปเกรดนะครับในส่วนของ น่าจะเป็น อาวุธเนาะพวกหินสีๆครับ ไล่ไปกดให้หมดเลยนะ เห็นเล่นอีเทอร์แลนด์บ้างดีกว่า ผมก็ไม่ได้เล่นอีเทอร์แลนด์เลย น่าจะเริ่มหลังที่1ใหม่แน่เลย ค่อยๆลงอีเทอร์แลนด์ไปแล้วกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวค่อยๆกดเราไปเรื่อยๆนะครับด่านตรงนี้มันไม่ได้ยากอะไรนะครับ พลังเรา เยอะกว่าเกือบ10 เท่าอ่ะ เดี๋ยวแค่เจอเราเขาก็โดนสกัดลมไปแล้ว <laughs> ปลิวปลิวอะไรประมาณนี้นะ ก็ถือว่าได้อยู่ครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะขอ boost stat ก่อนสู้นะครับถ้าเจอคู่คู่ก็ต้องเลือกเอา จัดไปครับ โอเค ก็เลือกเอานะครับจะเอา buff จะเอาสู้นะครับ แต่สถานการณ์เลยตรงนี้ แล้วแต่สถานการณ์โลด เดี๋ยวเปิดกล่องอะไรให้เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็น ส่วนแรกครับที่เราจะลุยกัน ก็เปิดให้หมดทุกกล่องนะฮะเปิดตามนี้แหละไม่ยาก ไม่มีอะไรยากเลยนะฮะตรงนี้สบายๆนะครับ ก็ลุยต่อได้นะครับมันมีแค่7ชั้นถ้าตัวไหน เหตุการณ์โหดมันก็จะฟุบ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 หายไปเลยนะครับถ้าเกิดพลังเรามากกว่าพอสมควรนะ ก็แทบจะไม่โดน damage โดนอะไรเลยคือถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ step นี้ ก็ item นะครับก็เก็บให้เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวได้ใช้แน่ๆทอง70กว่าล้านผมไม่น่าพลาดนะฮะตรงนี้ โอเคดีมากเลยนะครับ โอเค แน่นอนเลยทีเดียวนะฮะ เอาเรื่องแล้ว ลุยต่อนะครับ ตรงนี้ ไม่น่าจะมี อะไรยากครับ โอเค เรียบร้อยดี สบาย ก็ไล่อัปเกรดไปนะครับ ผมจะอัปเกรดเป็นเดนซี่ให้ดูนะครับ เพราะว่าเดนซี่เนี่ยผมจะเล่นตั้งแต่แรกยัน late game อยู่แล้วนะครับตัวนี้ ก็เลยจะดันพวก ตัวที่เก่งที่สุดก่อน อ่ะก็สำหรับสไตล์นะครับ ก็ต้องอัพเหมือนกันนะครับ เป็นตัวสุดท้ายที่ผมไล่อัพมา ก็สไตล์สามารถเปลี่ยนร่างได้นะครับ เพราะว่า น่าจะเงื่อนไขครบทุกอย่างแล้วแหละนะครับอ่ะเรามาเปลี่ยนร่างกันนะครับ ก็สามารถซัมแม่งเล่นดีมากนะครับ ก็เก่งกว่าสไตล์เยอะนะครับ ลงแถวหลังตีซ้ำ โอ้ดีอะนะครับเอาง่ายๆเลย อ่ะโอเค สายแทงก็ไม่ต้องจำเป็นต้องมีฝั่งตรงข้ามมีก็โดนล้วงด้านหลังอยู่ดี อ่ะโอเคเรียบร้อยก็ไล่อัพตรงนี้ไปนะครับนี่จะเป็นพวก skin อุปกรณ์ต่างๆนะฮะ อ่ะรับแต้มรับอะไรไปให้เรียบร้อยนะฮะตรงนี้ ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง เหมือนจะกดไม่ได้แล้วนะ <laughs> อ่ะลุยนะครับ ก็ถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์อยู่นะ วันนี้เราก็ต้องมาปั้นต่อครับ ลุย แน่นอนเลยทีเดียวครับ อ่ะก็กวาดล้างไปนะครับ ผมก็จะกดกวาดล้างเอาเวลก่อน พอดีว่าจะเอาให้ได้สัก 45 นะครับ พอดีว่าจะปลด ไอ้พวกกิจกรรมบางอย่างแล้วก็จะมี ไอ้แต้มพรสวรรค์นะครับ ที่มันจะต้องอัพตอน เวล 45 ด้วยอ่ะโอเคเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวกด ตรงนี้ 1 อันนะ potential นะครับ แต่ว่าเงื่อนไข potential ก็คือจะต้องเป็นระดับสีม่วง ซึ่งมันคือ step ถัดไปที่จะเล่นนะฮะ คือผมจะใช้เป็นโตะวันแค่วันละ100นะ ผมไม่ได้ใช้เยอะนะฮะ เดี๋ยวถ้าช่วงไหนเกมมันแจกเยอะก็เดี๋ยวจะใช้เยอะๆนะครับ หรือว่า coin ผมจะไม่ใช้นะ เดี๋ยวผมจะพยายามหักดิบตัวเองก่อน ก็เท่าเล่นเท่าที่มีก่อนแล้วกัน ทำ เป็นเหมือนว่าเราเล่นสายฟรี 100% อยู่นะครับ เราก็ได้ coin คืนแล้วทุกคน ไป เดี๋ยวตอนได้ coin คืน ชดเชยกันก็ นั่นแหละคอยอัปเกรดชุดใหญ่ทีนึง ตอนนี้ก็มีเท่าไหร่ก็เล่นเท่านั้นไปก่อนนะครับ แต่น้องๆหลายคนก็กดเป็นตกกันเกลี้ยงแล้วนะครับ เลเวลก็พุ่งกระฉูด 60-70 กันสบายๆ อ่ะเดี๋ยวผมก็อัพตรงนี้ก่อนนะครับ ให้มันเต็มทุกช่องก่อน อัพไปเรื่อยๆ แค่อัพตรงนี้ก็พลังพุ่งแล้วนะครับ แต่ไม่รู้จะถึง 200,000 หรือเปล่านะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เล่นอะไรละเอียดขนาดนั้นด้วย อ่ะ ค่อยๆเล่นไปนะครับตรงนี้ นี่ดีมากครับ ก็อย่าลืมไปเล่น Dodgeball เลยนะ <laughs> Dodgeball ผมก็ยังไม่ได้ลงเลยนะ เล่น Dodgeball อีกหน่อยนึง โอเค แจม อัปเกรดไปให้เรียบร้อย อัปเกรดตามเลเวลตัวละครนะครับ เนี่ย อ๋อ เนี่ย ต้องเล่นถึงด่าน 10 นะครับ เล่นเป็นด่าน 10 นะครับ เพื่อที่จะอัพขั้นให้เราเป็นสีม่วง ถึงจะได้อัพ potential ต่อได้ ไม่งั้นมันก็จะตันอยู่แค่ตรงนี้นะครับ แต่หลายคนอ่ะเลือกที่จะดันเลเวลไปเลย 60-70 ไปเลย แล้วอัพทีเดียวก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะเล่น แต่ผมไม่ได้มีเวลาเล่นขนาดนั้นก็เลยค่อยๆเล่นไปแล้วกันนะฮะ ก็ถึงเหมือนกันคะแนนอะพลังอะนะครับผม ก็เดี๋ยวอัพอันนี้หน่อยนึงนะฮะ ไอ แต้มเนี่ย กดไปจนกว่าจะเต็มนะ ไม่รู้จะหมดกี่เพชรนะเนี่ย ของหมดนะครับ หมดเพชรไปประมาณหมื่นนิดๆเนี่ยมันต้องผ่านไปถึงด่าน10ก่อนนะครับ มันถึงจะ ลุยต่อกันได้นะครับ ก็คงเล่นถึงด่าน10เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันอัพ potential ไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลุยกันไปก่อนถึงด่าน10แล้วกัน ลุยกันต่อครับ ยังต้องสู้กันต่อไปนะฮะ นั้นไม่ได้อัพแน่ๆพลัง ก็ยังคงเล่นตัวละครตัวนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะหาตัวซับมาตัวหนึ่ง โอเค มาถึงด้าน10นะฮะ เราก็คงเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ยังใช้ตัวละครเดิมอยู่นะครับ ก็ยังไม่เปลี่ยนนะฮะ เพราะว่า พวก top เซิร์ฟผมก็ยังเล่นตัวพวกนี้อยู่นะครับ เราเล่นประคองไปก่อนได้นะ จริงๆตัวละครแค่นี้มันก็เล่นได้เรื่อยๆยาวๆนะฮะ จริงๆ S บวก5ตัวนี้ก็เล่นได้ยาวๆแล้วแบบว่าเล่นได้เยอะนะครับ อาจจะไปตัดสิน PVP ก็แทบจะทีมเดียวกัน แต่ว่าวันนี้ PVP ก็มีตัว support เพิ่มเข้ามาสำหรับใครที่เขาเติม pass กัน ไม่ใช่เด็ไม่ใช่เติม pass เติม coin มาก็จะได้เซราบีไปด้วยนะครับ ใช้จ่าย coin ก็ได้เซราบีมา ก็เอามาเป็นหนึ่งใน ตัว support ได้ ส่วนใหญ่นะครับเซิร์ฟของผมเนี่ย พวก top เซิร์ฟเขาก็ จะเติม coin มาซื้อไอเทมอัปเกรดซะส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครเติม coin มาทำตัวละครก็ เหมือนหลายๆคนก็อาจจะใช้ 5 ตัวนี้เป็นตัว อะไรวะเป็นตัว meta กันในรอบนี้ แต่ว่าสำหรับ God Mewtwo เนี่ยจะใช้ช่วงแรกนะฮะ ใช้ช่วงแรก ตอนนี้หลายๆคนก็ใช้ Mewtwo ธรรมดากันแล้ว เพราะว่าได้จากการกด coin ใช่ปะล่ะ มันก็มีแจกแล้วก็ VP อีกนะครับ ใครที่เล่นมีถึง VP 12 ก็จะได้ Mewtwo มา ก็บางคนก็ทำ Mewtwo Y เรียบร้อยแล้วก็มีนะฮะ แต่ว่าเล่น God ไปก่อนได้นะครับ เล่นผมก็เล่น God Mewtwo ไป God Mewtwo มัน EVO ไม่ได้ แต่ก็เล่นได้เรื่อยๆนะครับไล่เล่นไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ลุยไป วันนี้ว่าจะเล่นให้จบแค่ด่าน10พอนะครับ ไม่ได้เล่นเยอะ จะทำตัวละครให้เป็นสีม่วงพอ ผมจะอัพ potential ไว้เฉย จริงๆผมเล่นวันนิดวันละหน่อยนะครับ ไม่ได้เล่นเยอะ เพราะว่าตามเวลาด้วยนะครับ ไม่รีบครับ อาจจะจบที่เลเวล50วันนี้เดี๋ยวดูก่อน เมื่อวานจบเลเวล35วันนี้จบ50จริงๆผมจบได้ถึงเลเวล60-70เลยนะ แต่ผมไม่อยากทำนะครับ ก็คือมันก็แค่กวาดล้างอ่ะ <laughs> เนี่ยผมใช้เบนโตผมก็เหลือ500-600ชิ้นก็กวาดล้างไป ตัวนี้ก็ขอแค่50ก่อนแล้วกัน ตัวนี้ตัวที่ตีแรงที่สุดในทีมผมนะครับ จะเป็นลิซาดอนนะ ลิซาดอนแรงตีแรงสุดเลย อ่ะโอเค ตีธรรมดาก็ 2-3 แสนแล้วอะแต่ก็ค่อยว่ากัน ยังไม่ได้ใส่ของเขิงตรงนี้มีอุปกรณ์นะครับ Legendary Item แค่3ชิ้นเองนะครับ ยังมีไม่ครบทุกตัว อีก3ตัวยังใส่ไอเทมกากๆหมดเลย โอเค โอเค เรียบร้อยครับ หมดยัง ด่าน5ใช่ป่ะ อ่ะ ด่านที่10ของด่านที่9 9ขีดไอ้10-9หรือ9-10ดีกว่า ด่านใหญ่คือด่าน9ด่านย่อยคือด่าน10นะ 9-10เอาง่ายๆแรงอยู่ นี่เดนซี่มันบอกจังวะ ไม่ได้อัพ ไม่ได้ใส่ของอ๋อใช่ ไม่ได้ใส่ของเลย เฮ้ย สไตล์ยังตีตั้ง 5-6 หมื่นนะ สไตล์ตีแถวหลังได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะเล่นต่อนะครับ เล่นให้จบด่าน10เพราะว่ามันต้องเล่นด่าน10กว่า จบ10อ่ะด่านสุดท้ายถึงจะโอเคนะครับ เดี๋ยวให้จบ10ก่อน วันนี้เล่นไม่เยอะหรอกนะครับ เล่นแค่10เกาะก็พอนะครับ จะด่านระดับยากอีกนะ ทีมด่านระดับยากผมไม่ได้ลงเลย โอเค เกียร์ตีเบาครับ เกียร์ชนะอยู่นะ สบายสบายอ่ะด่าน10นะครับ เดี๋ยวจบด่านนี้ผมจะกวาดล้างให้ได้เลเวล50นะ เดี๋ยวจะไปอัพขั้นต่อนะครับ ก็เล่นไปเป็น step ๆไปนะครับ ผมก็แบ่งเป็นโถเล่นมาละ100 อัน100 อันก็ได้นะ ผมไม่ได้เล่นเยอะ ผมแบ่งเล่นเป็นโถละ100 อัน100 อันนะไม่ได้เล่นแบบว่าโถหมดขนาดนั้นนะ ถ้าผมทุ่มหมดผมก็เลเวล70กว่าเหมือนกัน อันนี้ค่อยๆเล่นไปไม่รีบนะครับ จริงผมเล่นวันนิดวันละหน่อยนะ แล้วแต่ถ้าวางเยอะก็เล่นเยอะ ว่างน้อยก็เล่นน้อย เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ ก็ลองดูนะครับอันไหนอัพได้เลย เนี่ยอย่างเงี้ยมันฟาร์มได้ด่าน10เห็นปะ แล้วก็กดไปเยอะเลยเผื่อตัวอื่นด้วยไม่ใช่หรอก เนี่ยมันสามารถอัพเป็นสีม่วง ผมก็จะไล่ทำเป็นสีม่วงไปเลยแล้วกัน โดยการไล่จากตรงนี้เป็นหลักนะฮะ นี่ก็จะปิดที่สักเลเวล50ตัวละครม่วงนะก็พอละ อันนี้ไม่ได้เยอะมาก เอาพอเล่นครับ โอเค ได้มากกว่านี้นะ โอเค โห ไป 46อย่างเนี้ย ผมไม่ได้เล่นด่านพวกนี้เลยว่ะ โห เซ็งเลยอ่ะ เฮ้ย เพิ่งจะมากาง limit ตัวเองครับ ต้องหาซื้อแต้มม่วงเล่นละ โอเค ทะลวงด้วยครับ เป็นสีม่วงยัง โอ้ ไปต่อได้เลยนี่หว่า โอเค ค่อนข้างแจ่มเลยนะ ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นี่ก็อัพได้ละ potential ปลด ผมบอกคือปลดม่วงปุ๊บก็สวรรค์เลย วิ่งสบายใจ นะครับ ค่อยปลดตัวอื่นๆบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวอัปเกรดกัน ด่าน10เล่นแม่งไปเลยครับ เลเวล50ปลดทั้งเลเวล50แหละนะครับ ผมว่าน่าจะกำลังดี นะ ก็แค่กดกวาดล้างไปเรื่อย ได้ปะ หลังๆขึ้นยากแล้ว เลเวล47นะ ก็กวาดล้างไปนะครับเหลือแค่เลเวลเดียวนะ เบนโตะยังไม่หมดเลย เลเวล50แล้วนะครับ พอเลเวล50เนี่ยมันก็จะมีการปลดนะครับ นี่ครับระบบตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นนะครับเหมือนระบบ achievement นะ มันก็เข้ามารับของรางวัลได้นะครับ ตรงนี้เลย เยอะมาก โคตรจะเยอะนะครับ ก็สุดท้ายขึ้นอยู่ว่าเราทำ quest ไหนกันไปแล้วบ้างเนาะ เราก็รับเพชรรับของ ไอเทมต่างๆไปเลยครับ ตรงนี้ ถึงมันจะเล็กน้อยนะครับ แต่มันก็มีจำนวนที่มากก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งแหละ โอเคเนาะ ถ้าไม่รู้ quest ก็สามารถกดเขาว่าไปยังได้ เดี๋ยวมันจะพาเราไปเล่นของเราเองครับ ไม่ต้องซีเรียสเลย เลเวลโค้งสุดท้ายครับ พอปะ กลัวจะไม่พอมากเลย มันมีน้อยไม่ใช่หรอ น่าจะได้อยู่ ทู นี่เล่นในวิถี สายฟรีนะ ได้แค่ไหนแค่นั้นจริงๆ step 2นี้ผมอัปเกรดให้กับตัวเดนซี่ไปแล้ว เราต้องอัปเกรดกับตัวอื่นด้วยนะครับ มันจะได้เท่าเทียมกันนะฮะ ผมก็จะไล่อัพผมไปเรื่อยๆ ตามของที่เรามีนะ อ่ะ อัพ skill กันเหมือนเดิม ทีละ5ได้แค่นี้จริงๆ ไม่ตึงไปมากกว่านี้แล้วนะฮะ ส่วนแต้มอื่นก็รอเก็บ item เอา อ่ะลิงก์ดีครับ เปิดให้หมดเลย potential ไป นิดเดียวนะ เปิดตัวอื่นบ้างครับ เปิดไป อันนี้คือเปิดช่องก่อนนะฮะ ค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ชิวๆครับ อ่ะ YouTube God กดไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปอะไรมาก ยาวๆไป ไปดีครับ จูไข่ อ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ไม่ยาก ตัวหนึ่ง อ่ะก็คร่าวๆแหละ ถือว่าอัพมาได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของประดับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเอา50ไปก่อนตรงนี้ก็ล้างได้นะครับ หมายถึงล้างเอาขึ้นมา อัปเกรดกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ได้นะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ครับก็อัพนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ได้อัพเยอะ ผมว่าจะจบวันนี้ก็เอาไว้ได้สักเลเวล50 กว่าๆแหละ ผมไม่ได้สนใจเรื่องอันดับสักเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะเล่นไปเรื่อยๆนะ ผมจะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะได้รับ coin นะครับ ที่เป็น feedback กลับมานะ ก็เดี๋ยวพอได้ coin ตรงชดเชยเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราค่อยมาเปลี่ยนทีมกันทีนึง แต่ว่าเบื้องต้นก็จะใช้ทีมประมาณนี้ก่อนแหละ คิดว่ามันก็เล่นได้นะ มันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรแค่ เราก็แค่ดันเลเวลเพิ่ม แต่ว่าเนี่ยผมก็จะดันแค่ 50มาแหละ เพราะว่าผมพูดแต่ต้นคิดว่าวันนี้ผมจะจบที่ เลเวล50 ก็พอนะครับ แล้วก็พลังสัก 200,000 อันดับนี่ไม่ต้องยุ่งเลย ไม่ต้องสนใจไปเลย ปล่อยมันไปก่อนนะครับ นี่ก็จะอัพต่อ แล้วก็ เดนซี่เนี่ยเล่นได้เลยนะครับ คือในบรรดา 6 ตัวนี้นะครับ ผมจะเล่นเดนซี่ไปถึง late game ที่เหลือผมไม่เล่นถึง late game นะครับ ผมแค่อัพเล่นแค่ช่วงเวลานี้เวลาเดียวเท่านั้น เดี๋ยวพอผมได้ coin ขึ้นมาปุ๊บผมก็จะไปจัดทีมที่ผมเล่นในอุดมคติผมตลอดนะฮะ ก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราใช้วิธีรวมเศษเราก็ได้นะฮะ มันใช้กี่ตัวก็ไม่รู้นะ ผมจำไม่ได้ละ8 4 32 8 3 24 8 4 32 นี่เหรอ คร่าวๆก่อนแล้วกันนะ รวมมา1ตัว ก็ใช้วิธีการรวมดาวแบบคลาสสิกนะครับ จะรวมได้หลายตัว ส่วนเรื่องนิสัยก็ค่อยว่ากันนะครับ เราใช้ใบมิ้นเปลี่ยนนิสัยได้นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมีคลิปแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการใช้ใบมิ้นที่หลัง 4 ตัวใช่ไหม เดนซี่ใช้ได้เลยนะครับ เราก็ตีบวกตามปกติ ตีบวกแบบคลาสสิกไปเลยนะครับ รู้สึกว่าตันที่ 18 ดาวปะ คือในนี้มันเขียน 45 ดาวนะ แต่ว่ามันต้องตันที่ 18 หรือเปล่า ผมจะดันจนกว่า passive มันจะติดนะครับ มันจะมี 11 ดาว จริงๆไล่ไปถึง 11 ดาวเลยก็ได้นะครับ เบื้องต้นอ่ะ 12 ดาวไปเลยปะ8 3 24อ่ะ8 3 24 8 4 32 8 5 40อ่ะ อ๋อ มันมีเศษของมันเก่าๆด้วยนี่หว่า เราก็ไม่ได้มอง วันนี้เราก็ดันเดนซี่ก่อนละกันตัวแรก เพราะเดนซี่ผมปั้นโดยที่ไม่ต้องเสียดายดาวอยู่แล้ว เพราะว่าแต่ตัวอื่นอ่ะอย่าเพิ่งอัพดาวมันนะครับ ถ้าเรายังไม่แน่ใจว่าเราจะเล่นมันอ่ะ เราอย่าเพิ่งไปอัพดาว มันยังไม่มีระบบ นั่น ยังไม่มีระบบที่เอาไว้ ลากดาวสลับกันนะฮะ ถ้าเป็นเซิร์ฟ global เนี่ยเขาจะมีการสับดาว หมายถึงการเขาเรียกว่าไม่ใช่การสับดาวเนี่ย การโอนถ่ายดาวได้นะครับ จากดาวตัวนี้ไปดาวตัวนู้นอะไรเงี้ยครับ 8 3 24 แค่210กว่าก็พอมั้ง1 2ไล่กดไป เดนซี่เล่นได้ครับ เล่นไปเลยนะครับ เดนซี่ เล่น late game ได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วง ผมถึง9ดาวมาปั้นเดนซี่นี่ไง ตอนนี้เท่าไหร่ละ10ดาว12ดาวเลย เอาให้จบๆไป ตอนนี้ผมปลดล็อกหมดแล้วนี่ ใช่ปะ ต้องทำ11ดาวถึง12ดาวนะครับ เพื่อทำเมกาด้วยนะครับ มันมีหลายอย่าง มีหลายปัจจัยนะฮะ ก็เศษแดงเนี่ยคือเศษที่มันได้มาฟรีตั้งแต่แรกนะ8 3 24 200 219ถูกปะโอเค ไล่กดไป เอาคร่าวๆประมาณนี้แหละครับ ไม่ต้องอะไรมาก เราก็เล่นกันแบบชิวๆกัน ยังไม่เต็มเลยเหอะ11ดาว จริงๆ11ดาวก็พอแล้วนะ <laughs> ใช่ป่ะ11ดาวก็ทำร่างเมกาได้เนาะพูดถึงนะแต่ว่าผมยังไม่ปลดนี่หว่าต้องเลเวล70นะถึงจะมีเมกาน่าจะไม่ผิดว่า11ดาวป่ะถึงจะทำได้เนาะ เนี่ยก็ดันไปเลยเดนซี่จุกๆไปนะฮะเนี่ยแล้วก็อัพ passive ได้ครับ passive เดนซี่ยัดไปก่อนเลย เอา12ดาวไปเลยไหมล่ะมาขนาดนี้แล้ว นะพูดถึงมาขนาดนี้แล้วก็ เดนซี่12ดาวไปเลยแล้วกันนะฮะ3ตัวเองนะครับ8 3 24พอป่ะพอ อ่ะรวมไปเฮ้ยผมมีอยู่แล้วนี่หว่าไอ้ห่าเอ้ย เสียเลย อ่ะเก็บไว้ใช้ได้ไม่เป็นไรช่างมัน เกินไปตัวนึง อ่ะโอเค12ดาวครับ ตัวเดียวพอที่เหลือผมจะไม่อัพดาวเลยนะผมจะปล่อยไว้ แล้ว ถ้าเกมเขา แจก coin มาก็เดี๋ยวผมจะเอา coin มาเริ่มอัพตัวละครแล้วเพราะว่าผมก็จะเหลือไว้อีก 1,200 ข้างบนค้างไว้แล้วก็บวกอันใหม่ที่เขาจะแจกกลับมานะครับกิจกรรมล่าสุดที่เป็น 5,000 ก็ยังไม่ได้รับนะฮะก็เดี๋ยวได้มาก็เดี๋ยวค่อยมาปั้นกันต่อเพราะนั้นเองเนี่ยนะครับ ทีมในอุดมคติก็เราจะต้องมาดูกันอีกทีนึงว่าเราจะจัดทีมกันแบบไหนนะฮะ อย่างเงี้ยครับ ที่แน่นะที่สนใจนะที่ผมมองไว้นะ ก็อาจจะมี ไม่มีเลยนะที่มอง <laughs> มิวทูเหรอ มิวทูก็ต้องรอ V12 หรือไม่ก็ต้องรอโค้ดอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะก็คร่าวๆก่อนนะครับประมาณนี้นะฮะตรงนี้ ก็ แล้วก็ตัว บิดวอลนะฮะบิดวอลเนี่ยมันเป็นเลคอซ่านะครับแต่ว่าระบบมันยังค้างว่าเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวผมอาจจะต้องรออีกแป๊บนึงให้ระบบมันเคลียร์มันก่อนเพราะว่าอันเก่าเนี่ยคือเราเปิดเมกาจูไคกันแต่นี่เป็นเลคอซ่านะฮะโอเคก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ท่านชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมันโซนะครับเพื่อเป็นแรงใจให้กันด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ